เจ้าเก่าเจ้าเดิมเจ้าประจำครับ ร้านยำแซ่บheeกระดกนะครับ ลูกค้าแน่นๆเหมือนเดิม สุดแซ่บ คิวแน่นๆทุกวันเลยครับช่วงนี้ ยำแซ่บheeกระดกพิกัดตลาดนัดสุวรรณภูมินะครับ แล้วก็มีทะเลดอง แล้วก็ ก๋วยเตี๋ยวแห้งคลุกสูตรโบราณ วันนี้มีผู้ช่วยแล้ว อ่า ช่วงนี้ตั้งแต่มีคนละเครื่องนี่เพจบ่ได้หยุดเลยนะครับเนาะ สุดยอดเลยทางร้านก็รับผ่าน ออนไลน์ด้วยนะครับผม ผ่าน ไลน์แมน ผ่านแก๊ปด้วยนะก็สามารถเข้าไปสั่งได้นะครับผม ถ้าใครอยากมาที่ร้านก็มาได้นะครับ พิกัดตลาดนัดสุวรรณภูมิซอยที่เจ็ดนะครับผม ก็จะมีปลาไข่ทอด ยำนะครับ แซ่บๆนะครับ คิวแน่นๆ สั่งได้เลยนะครับเนี่ย นี่ของเราได้ละช่วง ทางร้านก็มีปลาไข่ทอดด้วยนะแล้วก็ สั่งแล้ว
ชื่อนะ
นี่นะลูกค้าก็ทยอยมาจดออเดอร์เรื่อยๆนะทุกคน พิกัดเดิมนะครับร้านนี้ขายดีนะครับผมกินมานานแล้ว
สั่งไปแล้วแม่คิวต่อไปแป๊บ มีแปดสิบร้อยยี่ค่ะ
มีผู้ช่วยแล้ว ร้อยยี่ ครับผม กุ้งดองกับแซลมอน นี่ความครับอันหนึ่ง กุ้งดองก็อร่อยกุ้งแช่น้ำปลาก็อร่อยนะครับ อืมนี่แวะมาได้นะผมพิกัดตลาดนัดสุวรรณภูมิซอยที่เจ็ดนะครับทุกคน